สังเกตดูนะครับ มันจะเป็นเนินขึ้นมาอย่างสูงทางโน้นก็จะเป็นหุบ เป็นเหว ซึ่งการใช้กำลังพลเข้าตีเนินนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพราะเขาอยู่ที่สูงกว่าเรา รอบด้านของเนินนี้มันเป็นหุบเหวมากชันมากครับ เราต้องใช้ยุทธวิธีในการ ดำเนินการโดยถ้าเราเข้าตีตรงๆไม่ได้แล้วก็ต้องใช้กำลังพลส่วนหนึ่งนะครับโอบล้อมด้านหลัง วกเข้าไปในเขตของกัมพูชาซึ่งจัดเป็นชุดเล็กๆชุดละ12นายมั่ง6นายมั่ง เพื่อตัดกำลังเสบียงของฝ่ายตรงข้ามไม่ให้ส่งเสบียงได้ใช่ไหมฮะ เมื่อเราเขาตีตรงๆไม่ได้เราก็ใช้วิธียุทธวิธีอย่างอื่นแทนนะฮะ โดยจัดกำลังพลชุดละ12นายมั่ง ชุดละ 7-8 นายมั่ง จากหน่วยรบพิเศษมั่งจากทหารพรานค่ายปักมั่งจากทหารพรานกองทัพมั่ง กองทัพภาคมั่งครับ ทหารหลักมั่งนะครับ โอบล้อมไปด้านหลังเข้าไปในเขตพื้นที่ของกัมพูชา หรือในเขตฝั่งลาวนะครับเพื่อจะปิดล้อมการส่งเสบียงบำรุงของฝ่ายตรงข้ามที่จะส่งเสบียงบำรุงมาให้กับ ทหารเวียดนามที่อยู่บนเนิน500ครับ ผลสุดท้าย เมื่อเสบียงกำลังบำรุงไม่มีนะครับ อดทั้งข้าวอดทั้งอาหาร พอเราตัดเสบียงแล้วระวังไปวางกับระเบิดตัดเสบียงแล้วก็ซุ่มโจมตีฝ่ายที่มาส่งกำลังบำรุงของฝ่ายเวียดนามนะแล้วก็ซุ่มโจมตีทำให้ฝ่ายเวียดนาม ไม่มีเสบียงอาหาร ไม่มีเสบียงกลางพอผลสุดท้าย เขาก็ถอยร่นหนีไปกลับเข้าไปในดินแดนของกัมพูชานะฮะทหารเวียดนามเราจึงยึดเนินนี้ได้โดยสะดวกโยธินนะครับนะก่อนนั้นเราก็เข้าใช้กำลังพลเข้าตีหลายครั้งนะครับเนิน500เนี่ย แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าเขาใช้ภูมิเขาเหมาะกว่าเรายุทธศาสตร์เขาได้เปรียบเราพูดง่ายนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าหลุมโคเรตโดยธรรมชาตินะฮะ สังเกตดูฮะ นี่หลุมโคเรตโดยธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย เวลาปืนใหญ่เรายิงถล่มมาเขาจะหลบเข้าไปหลบในนี้ฮะ มันเป็นร่องเลดโดยธรรมชาติเป็นก้อนหินเป็นโขดหิน ทางนั้นก็เป็นหุบเหวนะฮะเป็นลึกลงไปเลยนะครับลึกมากนะครับไม่ใช่ธรรมดานี่มันเป็นต้นไผ่ขึ้นมาแล้วมันจะหุบเหวลึกลงไปนะครับ นู่น คิดดูสิครับว่าเราใช้กำลังพลเข้าบุกเข้ามาเนี่ย มันยากลำบากขนาดไหนนะครับนี่ อย่างชันอย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับ นี่ชันอย่างนี้เลยเนี่ย มีทหารผมจำไม่ได้ว่าหน่วยไหน ฝ่ายไหนนะของค่ายปักด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะเป็นค่ายปักด้วยแล้วจะเป็นของกองทัพภาคแล้วทหารหลักด้วยนะครับ คือเราปีนขึ้นมาเนี่ยปีนขึ้นมามันชันมากเห็นไหมฮะชัน ปรากฏว่าฝ่ายตรงข้าม โยนระเบิดใส่นะฮะโยนระเบิดใส่คือเขาจะไม่ค่อยใช้ปืนอ่ะโยนระเบิดใส่เราเราก็เสียเปรียบแล้วเพราะเราอยู่ข้างล่างเขาก็โยนระเบิดลงไปนะฮะนี่มันชันมากนะครับ ลึกเป็น โอ้ว่ากันหลาย20-30 เมตรนะลงไปโน่นอีกครับนน ถ้าตีเฉลี่ยลงทางโน้นก็โอ้น่าจะเป็น100 เมตรได้กว่าจะ คือเราเคลื่อนย้ายกำลังพลเข้ามาเขาเห็นเราแล้วนะเขาก็สาดปืนกลใส่เรานะรวมทั้งปืนคอปรสอะไรก็อัดเข้าไปอย่างเดียว ครับมันจะเป็นการ ลำบากในการเข้าตีฝ่ายตรงข้ามนะครับเพราะยุทธภูมิเราเสียเปรียบ นะ เขาได้เปรียบมากนะเห็นไหมเป็นหุบเหวนะครับเป็นหุบเหว เนี่ยนี่คือเนิน500ครับ ทหารได้พลีชีพเพื่อชาติ จำนวนหลายร้อยนายนะตั้งแต่เปิดยุทธการช่องบกมานะครับรู้สึกจะ300กว่านาย300กว่านายแล้วบาดเจ็บอีกเป็นร่วมพันนะครับนะร่วมพันนั่นคือ เอกราชอธิปไตยของประเทศไทยนะไม่ว่าทหารทุกๆเหล่านะครับจะต้อง พลีชีพ พลีกาย พลีกายพลีชีพ เพื่อยึดแผ่นดิน ของเรากลับขึ้นมาให้ได้นะครับ นี่ฮะมันเป็นหุบเหวขึ้นไปเลยนะเนี่ย มันเป็นร่องคูเลตร่องนู่นหุบเหว ท่านจำลองสถานการณ์ที่ว่าเราจะยึดเนินนี้มันไม่ใช่ยึดง่ายๆนะครับ ทหารทุกหน่วยทุกเหล่าก็ได้พยายามทุกวิถีทางเพื่อจะยึดเนิน500กลับขึ้นมาเป็นของแผ่นดินไทยนะ นี่คือหลุมหลบภัยนะ นี่คือหลุมหลบภัยนะหลุมหลบภัย เวลาปืนใหญ่เรายิงลงมาเขาก็ไปหลบอยู่ในนี้นะฮะหลบอยู่ในนี้ เป็นหลุมหลบภัยนะ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่อันตรายมากเวลาเข้าตีฝ่ายตรงข้ามนะครับเพราะว่าชัยภูมิเราเสียเปรียบ คือมันจะเป็นหุบเหวรอบหมดเลยครับ มันเป็นเนินนะร้อยเนินเล็กๆนะครับ สองข้างฝั่งสามข้างฝั่งกันแล้วแต่จะเป็น หุบเป็นเหวเป็นลึกมาก การใช้กำลังพลเข้าตีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับนะไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาเลยครับเข้าตีแล้วเข้าตีอีกเข้าตีแล้วเข้าตีอีกก็ยัง ไม่สามารถที่ยึดเนินเหล่านี้ได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่คือช่องทางที่ผมไม่กล้าลงไปลึกนะฮะอาจจะมีอากาศระเบิดลงเหลืออยู่นะฮะ นี่ครับช่องทางที่ฝ่ายตรงข้ามนะฮะฝ่ายตรงข้าม ใช้ลำเลียงเสบียงอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นข้าวเป็นเสบียงกลางต่างๆเพื่อไม่ให้ส่งให้กับทหารเวียดนามเนี่ยฮะช่องทางเขาเดินฮะเห็นไหม ช่องทางเขาเดินอาจจะไม่มีกับระเบิดหรืออาจจะมีก็ได้ผมจึงไม่ลงไปไม่เสี่ยงลงไปนะฮะ ช่องทางช่องนี้ถ้าเราเดินขึ้นเข้ามาตีช่องนี้เขาก็จะวางกับระเบิดนะวางกับระเบิดแล้วซุ่มโจมตีเราอยู่นะ พอจังหวะเขาเสียเปรียบเขาจะขึ้นมาปุ๊บพวกนี้ก็จะโยนระเบิดใส่เรานะ โยนระเบิดใส่เราคือเราเสียเปรียบทุกด้านนะฮะเสียเปรียบทุกด้านเลยนะครับ ผมจึง มาย้อนรอยในอดีตให้ FC ได้ดูว่า ชีวิตทหารนั้นนะครับแขวนอยู่บนเส้นด้าย ทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันนะครับ ไม่รู้คำสั่งจากหน่วยเหนือจะให้เราเข้าตีเมื่อไหร่ ครับซึ่งเราก็พร้อมพลีชีพ เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินและอธิปไตยของประเทศไทยเพื่อให้พี่น้อง ได้มั่นใจว่าทหารไทยทุกๆนายนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนเหล่าไหนก็แล้วแต่ เขาพร้อมที่จะตายเพื่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ตายเพื่อประชาชนคนไทย ตายเพื่อแผ่นดิน ของแม่ของพ่อเราที่ท่านบรรพบุรุษได้รักษาไว้ มายาวนานหลายพันปีนะครับจนมาเป็นประเทศไทยหรือสมัยก่อนเรียกประเทศสยามเนี่ยนี่เป็นประเทศไทยนะหรือไทยแลนด์นะครับ แม้แต่ตารางนิ้วเดียวเราก็ไม่ยอมให้ข้าศึกเข้ามายึดนะครับ เมื่อเขาเข้ามายึด เราก็ต้องผลักดันเขาออกไปนะ เราต้องผลักดันเขาออกไปให้ได้นะครับ ผลสุดท้ายตั้งแต่ ผมมาอยู่ตั้งปี28จนปี30ก็2ปีกว่าที่ผมรบกับทหารเวียดนามอยู่นะ ก็สามารถผลักดันกองกำลัง ต่างชาติคือทหารเวียดนามฝ่ายเฮงสำรินให้พ้นไปจากแผ่นดินไทยได้นะครับ นี่คือมาทำใหม่นะฮะคือนี่คือเป็น จุดคอยเหตุหรือจุดตรวจการนะ จะเป็นบันไดขึ้นสูงเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะ จุด ตรวจการหรือจุด เวรยามคอยเหตุนะครับ จะสังเกตการ ไปได้รอบทิศทางนะ นี่ฮะ วันนี้หมอกลงครึ้มหมดนะครับอากาศเขาเรียกถ้าภาษาทหารเขาเรียกว่าอากาศปิดนะอากาศปิด นะ อากาศปิด โน่นน่าจะเป็นฝั่งของกัมพูชานะ เห็นถนนหนทางไกลๆนะ ปกติถ้าเมื่อวานนี้ก็ยังมองเห็นชัดเจนอยู่แต่วันนี้ เมฆหมอกครึ้ม ถ้าภาษาทหารเขาเรียกว่าอากาศปิดนะจะส่ง ถ้าเราจรยุทธ์อยู่จะไม่สามารถส่งกำลังบำรุงได้นะครับ ถ้าวันไหนอากาศปิดนะคือมันมีเมฆหมอกมา ซึ่งเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ก็จะส่งอาหารจะ สามารถเกิดอุบัติเหตุได้เพราะมันมองไม่เห็นผู้ยอดเขานะฮะซึ่งเป็นอันตรายต่อนักบินมากต่อเครื่องบินมากนะ นี่คือหอจุดตรวจการหรือจุดคอยเหตุ จุดเฝ้าระวังกับฝ่ายตรงข้าม ข้างล่างก็จะเป็นป่าไผ่แล้วก็จะเป็นหุบเหวลึกลงไปนะครับ ลึกลงไป ผมให้ดูรอบข้างเลยฮะรอบ360องศาเลยนะครับ ฮะมันเมฆหมอกครึ้มหมดเลยวันนี้ เมื่อวานนี้อากาศยังดีอยู่แต่วันนี้มา พอมาถ่ายทำก็ บรรยากาศเปลี่ยนเป็นคนละที่เลยครับเปลี่ยนเป็นคนละอย่างเลยนะครับ แต่ถามว่าอากาศเย็นสบายไหมเย็นสบายมากครับแต่ว่า ทิวทัศน์จะโดนปิดบังด้วยเมฆหมอกนะ จะมองไม่ชัดเจนผมจะลงจาก จุดคอยเหตุหรือจุดการครับจะลงไปครับ จะพาไปดูอนุสาวรีย์นะอนุสาวรีย์ ที่ทหารไทยได้ทำไว้นะครับ บนเนิน500มีเรื่องเล่าอีกเยอะครับแต่บางทีมาถึงสถานที่จริงแล้วมันก็คิดไม่ออกนะคิดไม่ออกนะคิดไม่ออก นี่คืออนุสาวรีย์นะครับอนุสาวรีย์ นี่คือธงชาติไทยครับโบกสไวอยู่นะฮะ อยู่บนเนิน500นี่คือ ธงชาติไทยนะ สามสี ความหมายคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ นี่ก็จะเป็นอนุสาวรีย์วีรชนของเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้ปฏิบัติภารกิจนะครับ เพื่อยึดเนินต่างๆกลับขึ้นมาเป็นของแผ่นดินไทยนะครับ แล้วก็ประสบผลสำเร็จด้วยดีนะครับ เป็นรูปปั้นนะครับรูปปั้นของทหารนะครับ รูปปั้นอนุสาวรีย์อยู่บนเนิน500นี่คือ RPG-7 นะครับเป็นรูปปั้นนะ RPG-7 ผมจะดูให้ดูนะ วีรกรรมจ่าสิบเอกสมชายแก้วประดิษฐ์นะครับ ตำแหน่งรองผู้บังคับ หมวดปืนเล็กที่1กองร้อยฐานราบที่2341นะฮะ
ขาวเป็นหยกทะเล แล้วตีเรื่องมี ไปเรื่องหมด ลายกันทำบ้าน
การที่ฝ่ายศัตรูนะฮะหรือฝ่ายตรงข้ามหรือทหารต่างชาติ ได้บังอาจเข้ามายึดผืนแผ่นดินไทยนะครับ ซึ่งก็ยึดได้ไม่นานนะฮะซึ่งก็ยึดได้ไม่นานเพราะว่าทหารไทยทุกเหล่าทุกหน่วย ท่านก็ได้ พลีชีพเพื่อยึดแผ่นดินไทยคืนมานะครับ รู้ว่าตัวเองมาจะต้องเสียชีวิตรู้ว่าตัวเองจะต้องมาตายหรือว่าพิการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทิ้งครอบครัวทิ้งลูกทิ้งเมียไว้ปี2ปีเพื่อเข้าสู่สนามรบ เพื่อผลักดัน อริราชศัตรูให้พ้นจากแผ่นดินไทย วีรกรรมของทหารทุกเหล่าทุกหน่วย ย่อมประจักษ์ว่าทหารไทยไม่แพ้ทหารชาติใดในโลกนะครับนะ พร้อมรบพร้อมรบพร้อมลุกพร้อมสู้พร้อมผลักดันพร้อมพลีชีพ บางครั้งมาก็ไม่ได้กลับไปกลับไปแต่ ร่างที่ไร้วิญญาณนะครับ ครับ ทำให้ความสูญเสียเกิดขึ้นแก่ครอบครัวนั้นๆนะครับ ซึ่งผมเองก็อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยเข้าใจว่าเวลามีศึก เวลามีศัตรูเข้ามารุกรานแผ่นดินไทย ทหารทุกท่านนะครับก็จะทำหน้าที่ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ เพื่อปกป้องแผ่นดินของแม่ของพ่อเรา พร้อมที่จะเสียชีวิตพร้อมที่พลีชีพทุกขณะทุกเวลาทุกหน้าที่ ขณะเข้าปฏิบัติภารกิจ เพื่อประเทศชาตินะครับก็อยากให้ FC พี่น้องชาวไทยทั้งหลายเข้าใจว่าเวลามีศึกสงคราม ทหารจะเข้าสู่สนามรบครับ เวลาไม่มีศึกทหารก็พัฒนาไปเรื่อยครับพัฒนาช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือประชาชน ทุกหมู่ทุกเหล่า ด้วยความเต็มใจยิ่งแต่ถ้ามีศึกเมื่อไหร่ ก็พร้อมที่จะทำการผลักดันฝ่ายตรงข้าม ให้พ้นไปจากแผ่นดินไทยนั่นคือหน้าที่ของทหารนะครับ ทหารมีหน้าที่ อยากให้เข้าใจว่าเวลาไม่มีศึกอะไรประมาณนี้ทหารก็ อยู่กรมกองและพัฒนาหน่วยของตัวเองพัฒนา ชุมชนที่อยู่ข้าง หรือว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆเช่นน้ำท่วม หรือเกิดภัยพิบัติหรือเกิดอะไรก็แล้วแต่ทหารก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะ อันนั้นเป็นภารกิจ สำคัญอีกภารกิจหนึ่งเพราะทหารมีหน้าที่ ที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วนะฮะ ในทุกๆด้านนะครับ ในทุกๆด้านไม่ใช่ว่าจะทหารจะมีหน้าที่รบอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจ และสดุดีทหารทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่ กรมกองไหนก็แล้วแต่ นะ ซึ่งท่านได้พลีชีพ เสียสละเลือดเนื้อทั้งกายและใจครับ เข้ารวมรันกับศัตรู ปกป้องอธิปไตยของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ ทุกหน่วยเหล่าที่มีหน้าที่ ก็จะทำการ ปกป้องผืนแผ่นดินนะ ต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามนะ ให้พ้นไปจาก พื้นแผ่นดินไทยครับ ตรงนู้นฮะอากาศเริ่มเปิดแล้วฮะตรงนั้นเห็นไหม เห็นเนินไหมฮะเห็นไหมฮะนั่นน่ะอันนั้นที่เริ่มแหลมขึ้นมาหน่อยนะนั่นน่ะคือภูป่าช้าง ผมอยู่ตรงนู้นนะผมอยู่ตรงยอดดอยภูป่าช้างเลยครับ ขุดหลุมลงไปนอนครับขุดหลุมเหมือนเขาขุดเนี้ยขุดลักษณะเนี้ย หลุมแบบนี้แต่ว่าลึกกว่านี้นะฮะผมขุดลึกกว่านี้แล้วก็ความยาวก็ประมาณ2เมตร ความกว้างก็ลึกประมาณ3ความกว้างประมาณ3เมตรความยาวประมาณ2เมตร2เมตรครึ่งประมาณนี้แล้วก็ไปผูกเปนอนเอาไม้เสียบสองข้างก็ผูกไปนอนอยู่ใต้ดินนะฮะนอนอยู่ในหลุมอะพูดง่ายเพราะเรานอนบนข้างบนไม่ได้เพราะว่าเวลาปืนใหญ่ลงมาเนี่ย เราจะไม่ปลอดภัยเราจะโดนสะเก็ดระเบิดแต่ว่าถ้าเรานอนอยู่ในหลุมแล้ว ลูกปืนใหญ่ลงข้างๆเราก็จะปลอดภัยนอกจากมันแจ็คพอตจริงๆคือมันลงในหลุมเลยอย่างนี้ก็ถือว่าซวยไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีใครรอดหรอกถ้ามันลงแจ็คพอตอย่างนี้นะครับ ทหารทุกหน่วยทุกเหล่าที่อยู่ภูป่าช้างที่ผมให้เห็นเนี่ยฮะเห็นไหมแล้วก็จะขุดหลุมลงไปทุกๆคนนะ แล้วจะมีบังเกอร์อีกต่างหากบังเกอร์เอากระสอบทรายหรือเอาหินมาเรียงกันเพื่อป้องกัน ลูกปืนนานาชนิดที่ฝ่ายตรงข้ามยิงใส่เรานะเห็นยอดดอยไหมเห็นเนี่ยมันจะเป็นเนินขึ้นมานั่นแหละผมอยู่ตรงนั้นนะนี่คือเนิน500ที่ผมยืนอยู่ครับ ก็ถือว่าไกลกันไหมก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับก็มองเห็นอยู่สังเกตการเห็นกันอยู่ สังเกตการเห็นกันอยู่ถ้าเรามีกล้องส่องทางไกลแล้วก็มองเห็นชัดเจนมากเลยครับ เราต้องใช้กำลังพลจากนู้นมานะจากเนินนู้นมานะเห็นไหม เลาะเข้าไปในเขตกัมพูชา เลาะเข้าไปในเขตกัมพูชานะครับ แล้วก็เข้าโจมตีฝ่ายตรงข้ามหรือไปตัดเสบียงกำลังลุงของเขา มันเป็นการ ยากลำบากที่จะยึดเนิน500ได้ง่ายนะครับเพราะว่าชัยภูมิ จุดยุทธศาสตร์นั้นเขาได้เปรียบเราเขาได้เปรียบเราแต่ก็ไม่พ้นขีดความสามารถของทหารไทยนะครับ ไม่พ้นขีดความสามารถของทหารไทย ทหารเวียดนามคิดว่าทหารไทย คงไม่มี ประสิทธิภาพ เพียงพอที่จะต่อต้านเขาแต่เขาคิดผิดนะครับเขาคิดผิดมากเลย ทหารในโลกนี้เขาก็เก่งกันเป็นคนละแบบนะครับชำนาญเป็นคนละอย่างนะ ทหารเวียดนามก็ถือว่า เขารบ ในสมรภูมิบ้านเขาสงครามเวียดนามเนี่ยนะฮะ หรือสงครามลาวสงครามกัมพูชาเขาผ่านสงครามมาเยอะเดียนเบียนฟูเขาผ่านมาเขาคิดว่าทหารไทยนั้น รบไม่เป็นหรือไงผมก็ไม่ทราบนะแต่ที่ไหนได้นะครับ ทหารไทยก็เป็นหนึ่งเป็นสองไม่รองใครนะครับ ในการรบนะครับ นี่ก็เขียนว่า จุดตรวจการอนุสรณ์นะ นี่ครับ จะเขียนว่าจุด ตรวจการนะครับจุดตรวจการ อนุสรณ์แด่ จ่าสิบเอก สมชายครับ แก้วประดิษฐ์นะครับท่านได้ไม่เสียชีวิตตรงนี้นะฮะท่านได้เอาชีวิตเป็นชาติพลีนะครับเสียสละ เลือดเนื้อกายใจเพื่อจะยึดเนินตรงนี้ให้ได้แล้วท่านก็ทำได้สำเร็จนะครับนะนี่นะท่านมาเสียชีวิตที่นี่นะก็เลยเป็นการสลัก เป็น อนุสรณ์ให้ท่าน เพื่อเป็นคุณงามความดีกับทหารไทยนะครับทหารไทยที่ได้เสียชีวิตเอาชีวิตเข้าแลก พื้นแผ่นดินกลับคืนมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหุบเหวที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับ เป็นหุบลึกลงไปเลยเห็นไหมฮะ ไม่ใช่ว่าเราจะเข้ามาตีง่ายๆนะครับเราจะต้องปีนป่ายหน้าผาขึ้นมา แล้วชัยภูมิเราก็เสียเปรียบเขาด้วยนะครับ เสียเปรียบเขามากเลย ก็ทำให้เกิดการสูญเสียมากมายมหาศาลแต่เราก็ไม่พ้นขีดความสามารถของทหารไทยไปได้นะครับไม่มีอะไรที่ทหารไทยทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทันนะครับ เมื่อคำสั่ง ให้เข้าตีเราต้องเข้าตีคำสั่งให้ถอนแล้วก็ถอนนะ คือทหารจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งโดยเคร่งครัดนะครับในอยู่สนามรบนะครับ ต้องไปตามคำสั่งผู้บัญชาถ้าทหารไม่ฟังคำสั่งผู้บัญชาแล้วไปรบที่ไหนก็ไม่ชนะนะครับฉะนั้นทหารทุกเหล่าทุกนายจะต้องฟังผู้บังคับบัญชาฟังคำสั่งโดยเคร่งครัด นะครับ อากาศเริ่มเปิดแล้วฮะเริ่มมองเห็นหุบเหวต่างๆหุบเขาต่างๆซ้ายมือผมนะฮะซ้ายมือผมนะฮะ ซ้ายมือ ก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ประเทศกัมพูชานะประเทศกัมพูชานะ ทางนี้ก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับสปป.ลาว ซึ่งครั้งหลังสุดผมก็มาอยู่ ยังฝั่งตรงข้ามสปป.ลาวก็ไปลาดตระเวนดูทหารลาวเป็นประจำนะครับช่วงนั้นเราก็รบที่ร่มเกล้าอยู่กับเนิน1428พิษณุโลกนะ ตอนนั้นผมก็มาประจำอยู่ที่นี่ที่จริงผมจะไปเนิน1428นะไปร่มเกล้าแต่ว่าผู้บังคับกองร้อยผมท่านจบภารกิจไปเหลือแต่รองผู้บังคับกองร้อยท่านก็เลยไม่มา พอดีมีผู้บังคับร้อยย้ายเข้ามาใหม่ มาปฏิบัติหน้าที่ แทนผู้บังคับกองร้อยคนเก่า เขาก็เลยย้ายผมมาช่องบกน้ำยืนอีกรอบหนึ่งนะเป็นรอบที่สอง